สวัสดี FC นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ เช้าๆยามสายๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูการทำกบไม้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการทำนะครับ อันนี้เป็นพ่อผมเองนะครับ นี่ครับ ใส่ใจทำทุกตัวนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการขึ้นรูปนะครับ การแกะ นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วนะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็เสร็จไปขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สั่งได้นะครับ ตัวเล็ก 60 บาทนะครับ ตัวใหญ่ 120 บาทนะครับ เนี่ย มันจะมีฝาปิดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่ทำเสร็จนะครับ นี่ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จหนึ่งฝูงนะครับ แต่ทีเนี้ย ก็ยังเหลือการขัดนะครับมันเนี้ยขัด เดี๋ยวไอ้ที่ทำเสร็จแล้ว ที่ขัดแล้วไม่มีนะครับ ตัวนี้ส่งเข้าไปหมดแล้วครับ นี่ดูนะครับ สวยไหมครับ ถ้ามีท่านใดต้องการนะครับ ให้ ทาแลกเกอร์ทาสีให้ก็ได้นะครับ เราก็จะทำการทาให้นะครับ อันนี้ พ่อผมทำมาเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มกลับมาทำใหม่นะครับ หยุดทำไปนานนะครับ แต่ฝีมือยังเหมือนเดิมนะครับ พ่อนี่ตัวเล็กตัวใหญ่นะ อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับเนี่ยตัวละ60 บาทนะครับ เนี่ยไม่แพงนะผมว่า สวัสดีคนเข้ามาชมนะครับสวัสดีน้องใบเฟิร์นนะครับ น้องใบเฟิร์นสนใจเปล่า กบสวยๆเนี่ย ตอนไปสอนนักเรียนเนี่ยเอาไปตั้งโต๊ะก็ได้นะถ้าเกิดว่าไม่ต้องการฝานี่จะทำรูเสียบปากกาก็ได้นะครับ60 บาทผมว่าไม่แพงนะ ถ้าต้องการก็สั่งมาได้นะครับ ยินดีครับถ้าอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปส่งให้ที่บ้านเลยนะครับ เนี่ย60 บาทนะครับ กว่าจะแกะออกมาได้แต่ละตัวละตัวนี่มันก็ไม่ง่ายนะ ขายแค่60เอง เป็นงานอดิเรกคนแก่นะครับ นี่ ฝามันจะเปิดได้นะ นี่ ท่านสุภาพบุรุษท่านใดนะครับจะต้องการซ่อนเงินเมียอะไรอย่างนี้ก็นี่ซ่อนได้นะครับในนี้ครับ นี่ครับวัดขนาดถ้าอยู่ใกล้ๆถังน้ำนะครับ นี่ครับ ตั้งโชว์ได้นะครับ ตัวนี้ท้องไข่ด้วยมั้งเนี่ย ให้เป็นของกำนันของชำร่วยปีใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ